สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลองกินไอติมสายไหมลุงวัวนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ต้องลอง อันนี้นะคะคือเนื้อไอติม เป็นตัวไอติมนะคะ ก็จะมีหลายรสมาก แอบเปิด แล้วก็จะห่อด้วยสายไหมนะคะ โอ้ น่าทานมาก ตามที่เขาไปเอาไอติม ไปเอาไอติมอันนี้นะคะ ไป แกะแล้วก็ไปเสียบลงบนสายไหมนะคะ อันนี้แท่งหนึ่งสามสิบห้าบาทนะคะ ค่ะ เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ มาลองชิมกันได้นะคะ อยู่ตรงฝั่งตรงข้าม ตลาดน้ำอัมพวา เอ่อ ดอนหวายค่ะ ดอนหวาย